สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถออโตเมติกสายลุยที่กำลังได้รับความนิยมมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนเมืองคนทำงานและคนที่ต้องการความคล่องตัวในชีวิตประจำวัน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันยาวๆแบบจัดเต็มกันเลยครับ Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถือว่าเป็นรถออโตเมติกที่ Yamaha ตั้งใจทำออกมาให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงมากที่สุด ไม่ใช่แค่สวยหรือแรงอย่างเดียว แต่ต้องทนต้องอึดและต้องใช้งานง่ายในทุกวันตั้งแต่การขี่ไปทำงานขี่ไปตลาดขี่ไปส่งของหรือแม้แต่ขี่ท่องเที่ยวใกล้ๆเมืองตัวรถถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถสายแกร่ง สายอเนกประสงค์ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะมาในสไตล์สปอร์ตผสมความดิบเล็กๆ ตัวรถมีเส้นสายที่แข็งแรงดูบึกบึนไม่หวานจนเกินไปเหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงไฟหน้าดีไซน์ทันสมัยให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเป็นแบบเลดสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ส่วนไฟท้ายก็ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตชัดเจน มองเห็นได้ง่ายจากรถคันหลัง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือแฮนด์บาร์ที่เป็นแบบกว้างควบคุมง่ายให้ท่าทางการขี่ที่สบายไม่เมื่อยแขนเหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องเลี้ยวหลบรถบ่อยๆรวมถึงกระจกมองหลังที่ให้มุมมองกว้าง ช่วยให้การมองเห็นด้านหลังชัดเจนมากขึ้น ตัวแฟริงด้านข้างออกแบบมาให้ดูแข็งแรงและทนทาน วัสดุที่ใช้ถือว่าทำได้ดีในระดับของรถคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีความหนาแน่นไม่บางจนรู้สึกกองแกงและยังช่วยป้องกันน้ำกระเด็นหรือเศษหินได้ดีเวลาขี่บนถนนที่ไม่เรียบ ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ Blue Core ที่เป็นจุดขายหลักของ Yamaha ในยุคนี้เครื่องยนต์บล็อกนี้ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมัน การทำงานที่นุ่มนวลและความทนทานสูงให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน อัตราเร่งช่วงต้นถึงกลางทำได้ดี ขี่ในเมืองสบายไม่ต้องบิดหนักก็สามารถไหลไปกับการจราจรได้อย่างคล่องตัว ระบบเกียร์เป็นแบบออโตเมติก ซี วี ที ใช้งานง่ายมากแค่บิดก็ไปเหมาะสำหรับมือใหม่หรือคนที่ไม่อยากยุ่งยากกับการเปลี่ยนเกียร์ การส่งกำลังทำได้ต่อเนื่องไม่กระตุกขี่แล้วรู้สึกสบายทั้งคนขี่และคนซ้อน เรื่องความประหยัดน้ำมัน Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำได้ดีมากตามสไตล์ Blue Core อัตราสิ้นเปลืองอยู่ในระดับที่น่าพอใจ เหมาะกับยุคที่น้ำมันแพงใครที่ต้องขี่ทุกวันขี่ไกลขี่บ่อยรถคันนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้จริง ช่วงล่างของ Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกปรับมาให้เหมาะกับถนนในประเทศไทย ด้านหน้าเป็นโช้คอัพแบบเทเลสโคปิก ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเวลาขี่ผ่านถนนครุขระหรือหลุมบ่อ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่เซตมาในแนวแข็งนิดๆเพื่อรองรับน้ำหนักและการบรรทุก ทำให้รถไม่ย้วยจนเกินไปเมื่อมีของหรือมีคนซ้อน ล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อแม็กให้ความแข็งแรงและดูสปอร์ตยางที่ติดรถมาให้ถือว่าเหมาะกับการใช้งานทั่วไปเกาะถนนได้ดีในสภาพถนนแห้งและยังพอเอาอยู่ในถนนเปียกถ้าไม่ขี่เร็วเกินไป ระบบเบรก Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้มาแบบดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลังซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถในคลาสนี้ การใช้งานจริงเบรกหน้าให้แรงเบรกที่มั่นใจ ควบคุมง่ายไม่จับแรงเกินไปเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่ขี่มานานแล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนชอบ คือพื้นที่ใช้สอย Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มีที่วางเท้าด้านหน้าที่กว้างสามารถวางของได้เช่นถุงกับข้าวกล่องพัสดุหรือของใช้อื่นๆ และยังมีตะขอเกี่ยวของที่แข็งแรง ใช้งานสะดวกมากสำหรับชีวิตประจำวัน ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดพอเหมาะ สามารถใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของใช้ส่วนตัวได้ เบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบายไม่แข็งเกินไปขี่นานๆ ไม่ปวดเมื่อยง่ายทั้งคนขี่และคนซ้อน หน้าปัดเรือนไมล์ของ Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นแบบดิจิทัลแสดงผลชัดเจนอ่านง่าย บอกข้อมูลครบไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมถึงไฟเตือนต่างๆ การจัดวางข้อมูลทำได้ดีมองเห็นชัดแม้ในเวลากลางวัน อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือช่องเสียบไฟสำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเหมาะมากกับยุคนี้ไม่ว่าจะชาร์จมือถือใช้นำทางหรืออุปกรณ์อื่นๆ ถือว่าสะดวกมากสำหรับคนที่ต้องใช้สมาร์ทโฟนตลอดเวลา ในด้านความทนทาน Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานหนัก ไม่ว่าจะเป็นการขี่ระยะไกลการบรรทุกของหรือการใช้งานทุกวันตัวเฟรมมีความแข็งแรงให้ความมั่นใจในการขับขี่และยังดูแลรักษาง่ายค่าอะไหล่ไม่แพง หาศูนย์บริการง่ายทั่วประเทศ มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีราคาจำหน่ายอยู่ประมาณ หกหมื่น บาทกลางๆขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและโปรโมชั่นในแต่ละช่วง ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าได้รถออโตเมติก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่ทั้งทนประหยัดและใช้งานได้หลากหลาย ถ้ามองในแง่ของกลุ่มเป้าหมาย Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมาะกับคนทำงานนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าหรือใครก็ตามที่ต้องการรถออโตเมติกที่ไว้ใจได้ ใช้งานจริงจังไม่เน้นหรูหราเกินไปแต่เน้นความอึดและความคุ้มค่าเป็นหลัก การขับขี่ในเมืองทำได้ดีมากรถคล่องตัวเลี้ยวง่าย แทรกการจราจรได้สบายน้ำหนักรถไม่มาก จนควบคุมยาก แม้คนตัวเล็กก็สามารถขี่ได้อย่างมั่นใจ ความสูงเบาะไม่สูงเกินไปขึ้นลงรถง่าย ถ้าเอาไปขี่ทางไกลในระดับหนึ่งก็ยังไหว เครื่องยนต์ทำงานนิ่งไม่สั่นมากความเร็วปลายอาจไม่หวือหวาแบบรถสปอร์ต แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และให้ความสบายใจเรื่องความประหยัดและความทน ในภาพรวม Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้ดีมาก เป็นรถที่ไม่ต้องคิดเยอะซื้อมาแล้วใช้งานได้ยาวๆดูแลง่ายไม่จุกจิกเหมาะกับคนที่ต้องการรถคู่ใจสักคันไว้ลุยทุกวัน ถ้าใครกำลังมองหารถออโตเมติก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่เน้นความคุ้มค่าแข็งแรงประหยัดและใช้งานได้หลากหลาย Yamaha Gear หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆแบบจัดเต็มแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ